สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโลกนี้มีเวทมนต์ ซึ่งจะรวมสาระทางด้านเทคโนโลยีวิชาการ ภูมิปัญญาพื้นบ้าน วิถีท้องถิ่น การทำมาหากิน นะครับ สาระต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำความสะอาดพระสมเด็จโดยน้ำมะนาวนะครับ นี่คือองค์พระ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะแช่ไว้อย่างนี้สัก สิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ สิบห้านาที ผ่านไปแล้ว ยี่สิบ นาที มาดูกันนะครับ ผลการแช่น้ำมะนาวเป็นยังไง ลอกออกหมดเลย เราไปล้างน้ำกัน ข้างหลังยังเหมือนเดิมเลย มาดูพระหลังการล้างพระครับ หลังจากแช่น้ำมะนาวไป ยี่สิบ นาที ล้างน้ำออก มาดูความแตกต่างก่อนล้างกับหลังล้างนะครับ อันนี้ก่อนล้างนะครับ คราบ ลงรักเต็มเลยครับ เราล้างเสร็จ เป็นแบบนี้นะครับ ดูทีละจุดไปเลยนะครับ มวลสาร หลุดออกไป ตรงใบหน้า องค์พระ คราบ หลักหลุดลงไปหมดเลยนะครับ เหลือความ เก่าอยู่ด้านบน คราบหิน นะครับเศษวัสดุกอยังเหลืออยู่นะครับ มีอยู่นะครับ ในมวลสาร ครับตรงอกพระ ครับ มวลสาร ครับ มีอยู่นะครับ มวลสารอยู่ในองค์พระนะครับ ใต้ฐาน ข้อแตกต่างหลังการล้างนะครับมวลสารยังมีอยู่ อยู่ในองค์พระนะครับ ด้านหลังนะครับก่อนล้าง หลังล้าง ตรง จุดแหว่งตรงนี้ครับ มีมวลสารอยู่ มวลสารจากข้างใน หลุดล่อนออกไปบ้าง นะครับ มุมบน ยังมีคราบเลืออยู่นะครับ เป็นเนื้อปูนไม่ใช่เนื้อปูนเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ตรงนี้มีมวลสารด้วย ตรงไหนตรง นี้ครับ น่าจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ ก้อนผง ปัทมัง ครับ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ ตรงนี้ ล้างแล้วก็สะอาดขึ้น เดี๋ยวหาเรื่องหาพระองค์ใหม่มาให้ชมครับ ดูตรงนี้ก่อน โอ้ นี่มวลสารนะครับ เกิดมาจากองค์พระ ด้านใน นี่องค์พระ ยุบย่น ย่อยังเหลืออยู่ การเกิดที่องค์พระ